สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าตัวย่อ EMA ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในแวดวงการลงทุนนั้นคืออะไร จริงๆ แล้วคำว่า EMA มีหลายความหมายมากครับ แต่สำหรับนักเทรดและนักลงทุนแล้ว EMA ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ ย่อมาจาก Exponential Moving Average หรือค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ Exponential ครับ พูดง่ายๆก็คือ เป็นเครื่องมือวิเคราะห์กราฟที่ได้รับความนิยมสูงมาก ใช้ได้กับสินทรัพย์แทบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นหุ้น สกุลเงินดิจิทัล หรือ Forex ครับ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุด และทำให้ EMA แตกต่างจากค่าเฉลี่ยทั่วไปก็คือ การให้น้ำหนักกับข้อมูลล่าสุดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบธรรมดา หรือ SMA เขาจะให้ความสำคัญกับราคาทุกวันในกรอบเวลาเท่าๆกันหมด แต่ EMA จะให้ความสำคัญกับราคาของวันล่าสุดมากกว่าวันเก่าๆที่ผ่านมาทำให้เส้น EMA ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาในปัจจุบันได้รวดเร็วกว่ามากครับ ซึ่งนี่คือข้อดีที่ทำให้นักเทรด สามารถจับสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ไวกว่านั่นเองครับ แล้วเราจะนำ EMA มาใช้ดูแนวโน้มของตลาดได้อย่างไร วิธีดูนั้นง่ายมากครับ โดยหลักการทั่วไปแล้ว หากราคาของสินทรัพย์เคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้น EMA ก็สามารถตีความได้ว่า ตลาดกำลังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น หรือ uptrend ในทางกลับกัน หากราคาเคลื่อนไหวอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA ก็เป็นสัญญาณว่าตลาดกำลังอยู่ในแนวโน้มขาลงหรือ downtrend การมองภาพง่ายๆ แบบนี้ช่วยให้นักลงทุนสามารถวางแผนและตัดสินใจเบื้องต้นได้ว่า ควรจะมองหาโอกาสในการซื้อหรือขายสินทรัพย์นั้นๆ นอกจากการระบุทิศทางของแนวโน้มแล้ว นักลงทุนยังนิยมใช้ EMA เพื่อช่วยหาจุดเข้าและจุดออกที่เหมาะสมอีกด้วยครับ เราสามารถปรับตั้งค่าช่วงเวลาของ EMA ได้หลากหลาย เพื่อให้เข้ากับกลยุทธ์การเทรดของเราได้เลย เช่น นักเทรดระยะสั้น อาจจะใช้ EMA ห้า หรือ สิบ วัน เพื่อดูแนวโน้มที่รวดเร็ว แต่ถ้าเป็นการเทรดระยะกลาง ก็อาจจะใช้ EMA ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ วัน และสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการมองเห็นภาพรวมของแนวโน้มหลัก ก็มักจะใช้เส้น EMA สองร้อย วัน เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาครับ ถึงแม้ว่า EMA จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็น lagging indicator นะครับ คือเป็นตัวชี้วัดที่อาจจะให้สัญญาณช้ากว่าการเคลื่อนไหวของราคาจริงอยู่บ้างเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม EMA ก็ยังคงเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่สำคัญ และได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะนอกจากจะใช้งานได้ดีด้วยตัวมันเองแล้ว ยังถูกนำไปประยุกต์ใช้เป็นส่วนประกอบในการสร้าง indicator ยอดนิยมอื่น ๆ อย่าง MACD อีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่นักลงทุนทุกคนควรทำความเข้าใจไว้ครับ